อืม
นะคะ
อ่ะเริ่มเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะถามความรู้สึกก่อนค่ะกับการมาร่วมงาน LazBeauty Award เป็นยังไง
ครับเป็นเกียรติครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน LazBeauty Award 2023 ครับเพราะว่า
นี่
เออดีดีไหมดีไหมโอเคเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีอินฟลูเอนเซอร์มีช่างแต่งหน้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเรียกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบคนมาเยอะมากเลยครับใช่
ดีดี
เต็มแล้วครับเป็นไงบ้างคะ
ครับรู้สึกเหมือนกันเลยครับดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ ดีใจที่จะได้เป็น หนึ่งในเรียกว่าอะไรอีเวนท์ที่ดีๆของ Lazada ครับ
ปกติมีโอกาสได้ซื้อของ beauty บ่อยไหมคะสินค้า beauty
อะอะไรนะครับ
มีโอกาสได้ซื้อสินค้า beauty บ่อยไหม
อ๋อได้ซื้ออยู่แล้วครับสกินแคร์อะไรพวกนี้ต้องมีอยู่แล้วใช้ชีวิตประจำวันครับ
อืมโค้ชล่ะคะ
เอาผมซื้อนี่ครับลิปมันครับผมชอบปากแห้งอะไรเงี้ยผมก็เลยใช้
อ่า
ไม่ชอบปาก
ลิปมัน อะไรครับ
ไม่ชอบปากแห้งใช่ไหม
ใช่ผมชอบปากแห้งก็เลยแบบ
อ๋อชอบปากแห้ง
ก็เลยทาลิปมันหน่อย
อืมเวลาเลือกซื้อแล้วซื้อที่ไหนคะ
LazBeauty นะครับผม
อ่า
ในแอป Lazada ครับ
อืมเทคนิคการดูแลตัวเองบ้างเป็น
เทคนิคการดูแลตัวเองเหรอครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติครับออกกำลังกายกินอาหารที่มันมีประโยชน์อะไรเงี้ยแล้วก็มีถ้าอยากแบบหน้าดีก็ต้องใช้แบบสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วสกินแคร์ถ้าสมมติว่าไม่รู้เนี่ยว่าจะซื้อที่ไหนเนี่ยก็ต้องบนแอป <laughs> Lazada นะครับตรงหมวดเขาเรียกว่า
จริงที่สุด
LazBeauty ครับ
ค่ะเต็มแล้วคะ
จริงจริงจริงใช่
วิธีการดูแลตัวเอง
จริงไหมครับเพื่อนเจมส์
จริงครับจริงนี่คือเรียกว่าวิธีสุดท้ายนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
การซื้อสกินแคร์ LazBeauty นี่มันถือว่าเป็นอะไรที่มันจำเป็นมากในยุคสมัยนี้
ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน แต่การซื้อของ LazBeauty ก็สำคัญที่สุดครับ
อยากฝากอะไรถึงกับแฟนๆของ Lazada บ้างคะ
แฟนๆ ของ Lazada ครับครับก็เดี๋ยววันที่ 21 ถึง 24 นี้ครับจะมีแคมเปญครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร นำพวก beauty item ครับมาที่ได้รับรางวัลจากวันนี้อะไรเงี้ยก็เลยมาเขาเรียกว่าอะไรมาเปิดขายในแอปอะไรเงี้ยก็อยากให้ติดตามกันครับ
วันนี้ อืม ครับ
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตหน่อยเป็นไงบ้างคะบัตรคอนเสิร์ตขายหมดแล้ว
โอ้ยเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีดีครับรู้สึกดีงามมากเลยครับ ไม่คิดว่าเราจะได้มีรอบสองกันเนาะแต่ว่าดีก็โอ้โหสุดยอดไปเลยใช่แต่ว่าตอนนี้บัตรรอบสองยังเหลืออยู่นะครับสามารถไปซื้อได้
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆเราคิดไหมคะว่าแบบว่ามันจะแบบ หมดไวขนาดนี้แล้วก็ต้องมาเพิ่มรอบอีกรอบนึง
ครับก็ไม่คิดเหมือนกันก็แต่ก็มีแอบคิดนะว่าอยากได้รอบสองแต่ว่าอาจจะฝันสูงไปหรือเปล่าถ้ารอบสองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าเตรียมโชว์ไว้แล้วนะครับผม
สถานที่มันค่อนข้างที่จะแบบใหญ่มากเลยนะคะสเกลใหญ่มากอะไร
โชว์
อือฮึ
เงี้ยเรามีกังวลอะไรไหมเอ่ย
ใช่
กังวลอะไรไหมเหรอครับ เอ่อไม่กังวลครับ
นี่เพื่อนผม
มีความสุขบนเวทีแค่นั้นก็พอครับ
อ่า
เตรียมโชว์ไว้กี่โชว์โค้ช
เตรียมโชว์ไว้กี่โชว์ หลายโชว์เลยครับ ก็ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่โชว์แต่ว่าเยอะมากมีแบบให้โชว์ skill หลายหลายอย่างมากเลย
เจมีไนน์อะ
ครับ
เตรียมอะไรไปบ้างเยอะไหมขนาดไหน
เตรียมไว้เยอะเลยครับเตรียมไว้เยอะเลยมีโชว์อะไรที่ ทุกคนยังไม่เคยเห็นกันแล้วก็มีโชว์ที่ มีอะไรน่าเซอร์ไพรส์ไหมทุกคนดูอยู่ครับ
หลายคนบอกเปิดฉากมาค่อนข้างอลังการแล้วแบบเหมือน teaser หรืออะไรอย่างเงี้ยออกมาค่อนข้างอลังการ
อลังการเลยเหรอครับ
เอออลังการเลย
โอ้โห
กราฟิกอะไรอย่างเงี้ย
ใครบอกเนี่ย
หลายคนแฟนคลับไง
หลายคนจริงเหรอ
ในคอมเมนต์น่ะเต็มเลยในทวิตเตอร์
อย่ามานั่นให้ผมลอยเลย
<laughs>
ครับก็นั่นแหละก็ขอบคุณครับที่ชมว่าอลังการนะครับขอบคุณมากก็ยกเครดิตให้พี่ทีมงานครับพี่ทีมงานทำออกมาได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย teaser ก็จะเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเขาทำออกได้ดีมากครับใช่
แขกรับเชิญล่ะคะจะมี ไหม
แขกรับเชิญเหรอครับมีแน่นอนครับแต่ว่าไม่บอกว่าใคร เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เราออกไอเดียกับพี่ๆเขาไปยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับก็ออกไอเดียยังไงบ้างเจมีไนน์
หืม ออกไอเดียยังไงเหรอ ก็ไม่ได้ออกไอเดียอะไรมากหรอกครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วกันที่เรายังไม่ได้ทำมาก่อนแล้วคนอื่นยังไม่เคยเห็นว่าเราทำสิ่งนี้ได้ใช่แล้วก็อาจจะเป็น skill ที่เรามีอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นเพิ่มไป อีกสเกลหนึ่งใช่ครับก็จะเป็นความฝันวัยเด็กก็มีอยู่ ในคอนเสิร์ตนี้เหมือนกันครับที่อยากทำครับ
หลายคนแบบ คาดหวังมากกดดันบ้างไหม
ครับ
คาดหวังมากกดดันบ้างไหมแฟนคลับ
คาดหวังหมายถึงผมคาดหวัง
หลายคนดูอะคาดหวังในคอนเสิร์ตนี้ของพวกเราสองคน
อ๋อ โอ๊ยทำไมขอโทษขอโทษเดี๋ยว ไม่ต้องดุขนาดนั้นก็ได้มั้งโอเค
หลายคนคาดหวังกับคอนเสิร์ตนี้
โอเคหลายคนคาดหวังกับคอนเสิร์ตนี้กดดันไหมกดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าก็อยากทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอยากให้คนที่ซื้อบัตรมาไม่เสียดายที่มาดูอะไรเงี้ยครับก็คาดหวังครับแต่ว่าก็จะไม่เครียดขนาดนั้นครับผม
กดดันไหม
อย่างนี้คือเป็นการแบบว่าเติมเต็มความฝันของเราได้แบบเกือบครบไหมคอนนี้
ครับผมครับผม
ใช่ใช่
พอใกล้วันแล้วเราต้องเตรียมตัวหนักกว่าเดิมไหมคะ
เตรียมตัวหนักกว่าเดิมไหมเตรียมตัวน่าจะหนักกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่เพื่อนใช่
เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันเป็นคอนเสิร์ตคู่ของพวกเราสองคนเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันต้องแบบ
ใช่
มันต้องเอาหน่อยนะเพื่อน
เออมันต้องเอาใช่ใช่
ตอนนี้ความพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับคู่เรา
มาพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเตรียมเวลาตอบกันเลย
<laughs> เอ่อ
100%บอกไปเลย
10%ครับ
10%โอ้โหน้อยไปเปล่า
อ่ะคุณพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมพร้อมประมาณ50%แล้ว
ผมช้าหน่อยโทษครับ
น้องขยับไปหน่อย โอเค
อย่าไปไหน
แขกรับเชิญที่เราบอกว่าอยากได้เขามาร่วมแจมมากๆเนี่ยได้เริ่มดีลเขาหรือยัง
มีติดต่อแล้วครับติดต่อถ้าไม่ติดต่อเดี๋ยวจะไม่ทันคอนเสิร์ตเอา
เราจะไม่มา
ครับ
มันมีสักกี่คนอ่ะโฟร์
ครับ ไม่บอกครับรอลุ้นดีกว่าอย่าถามเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุด spoil
อย่าถามเยอะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่คือการสัมภาษณ์นะเพื่อน
ขอโทษครับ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 
อ่ะบัตรรอบสองยังเหลือชวนหน่อยดีกว่าค่ะชวนให้แฟนๆมาซื้อกันเยอะๆมาดูกัน
นิดหน่อยเหรอไม่เยอะ
ชวนไหนคุณเชิญสิ
คอนเสิร์ตนะครับ ชื่อว่า Gemini Fourth My Turn Concert ครับ จัดขึ้นที่ Impact Arena มีวันที่ 26 และ 27 สิงหาครับ ตอนนี้ 26 หมดแล้ว 27 ตามมาครับ แต่ว่ายังไม่หมดทุกคนก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ เป็นโชว์ที่พวกเราตั้งใจทำให้ทุกคนดูมากๆครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งใน ความสำเร็จของพวกเราเนาะ
ครับผม
ใช่เพื่อนดีมาก
ถ้าพลาดแล้วจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าสมมติพลาดแล้วจะ
ถ้า
ถ้าพลาดแล้วก็ไม่ได้ดูก็แค่นั้นแหละ
เราต้องทำขอทำท่าหน่อยสิถ้าพลาดแล้วจะรู้สึกจะเสียใจเสียดายแค่ไหน
เสียดายอะไรเงี้ย
จะเสียดายที่ไม่ได้รับแรงกระแทกจากพวกเราสองคน
อ่า
เพราะว่าเราเตรียมแรงกระแทกไว้เรียบร้อยแล้วครับ รอให้ทุกคนรับอยู่
แล้วมันกระแทกยังไงอะคะ
มันกระแทกยังไงก็ต้องไปรอดูในคอนเสิร์ต จะกระแทกแรงจะกระแทกเบา <laughs> ก็ลองดูในคอนเสิร์ต
ถ้า100%เนี้ยเรากระแทกเท่าไหร่อะ
ครับผมบอกเลย 100% ไม่พอสำหรับผมผมใส่สุดว่า 100% แน่นอนคอนเสิร์ตครั้งนี้
นี่คือขิงแล้วใช่ไหมคะขิงขิงข้างๆหรือเปล่า
อ๋อ
เจมีไนน์ล่ะ
โอ้ยคนนี้แรงกว่าผมเยอะครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่กระแทกดีกว่า
ไม่กระแทกเดี๋ยวเป็นไม่กระแทกเหรอ
<laughs> ผม ไม่กระแทกดีกว่า
อ๋อโอเค
ถามถึง
เปลี่ยนตัว
โปรเจกต์ใหม่ของเรา
อ๋อ
ที่บอกว่าจะมีซีรีส์คู่
อ๋อครับ
ครับ
อะไรยังไงบ้างคะ
ยังไงบ้างเหรอครับ
ตอนนี้เราพูดอะไรไม่ได้เยอะครับเพราะว่า
เอาเท่าที่พูดได้ลูก
ใช่ครับเพราะว่า
พูดไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่า
ช็อต feel ตลอด
23.5 ก็พวกเราไม่ได้เล่นแล้ว
ใช่
ใช่เรา
ก็เสียดาย
เสียดายเนาะจริงๆอยากเล่นบทน็อตไนท์มากเลย
ที่ไม่ได้เล่นอะไร
แต่ว่า ก็จะมีซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งครับ เป็นซีรีส์คู่ของพวกเราที่เราเป็นรับเป็นบทนำครับ ก็ กำลังจะมีขึ้นมาก็รอติดตามกันได้ครับ
ว่า
ภายในปีนี้หรือปีหน้าคะ
ครับ
ปีหน้าครับ
ใช่
อ๋อภายใน
อ่า
แต่มีคุยบทคุยอะไรพวกนี้ไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่บอก
โอเคไม่บอก
เป็นความลับสุดยอดแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเปิดตัวมาเนี่ยว้าวแน่นอนได้ว้าวแน่นอนใช่
เชอะไม่บอก ว้าวเลยเหรอ อืม โอเค
อาจจะเห็นพวกเรา ไม่บอกดีกว่า
อ่า
แต่จริงๆคือปีหน้าก็คือจะได้ดูใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ครับใช่
ครับอย่ารับปากอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยว
ปีหน้าได้ดูกันแน่นอนครับ
ได้ดู
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์ด้วยไหม
เซอร์
เซอร์ไพรส์ไหมกับแบบกับตัวเราเองด้วยที่แบบเฮ้ยเซอร์ซีรีส์คู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยใหญ่ดีใจครับดีใจไม่
อ๋อไม่นะ
ไม่
เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์นะ
อันนี้ไม่
ไม่ดีใจเลยเหรอที่จะได้เล่นซีรีส์
ดีใจเขาถามว่าเซอร์ไพรส์ไหม
อ๋อเซอร์ไพรส์ครับแล้วก็ดีใจไงไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อ๋อ ไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
หมายถึงว่าโอ้ผมต้องได้เล่นซีรีส์อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่
โอ้โห คุณกลับลงมา
กับบทบาทมันจะโตขึ้นกว่าเดิมไหม
บทบาทมันจะโตขึ้นกว่าเดิมไหม
เป็นคราวนี้เล่นเป็นเด็กอนุบาลครับ
เฮ้ยอย่า ใช่
เด็ก
ใช่คราวนี้เห็นแฟนคลับชอบเรียกเราว่าแบบฉามขวบฉามขวบ
ใช่ครับก็เลย
ใช่เราจะเป็นฉามขวบให้ทุกคนดูกันเองครับ
เออใช่จะสนองนิดมัมหมี่
บอกเลยว่าตอนพักเที่ยงนี่มีนอนกลางวันด้วย
ใช่
ในซีรีส์นะครับครับ
โอเคไปรอลุ้นกันเนาะ
ไปรอลุ้น
ครับ
แต่ถ้าถามว่าแบบบทที่น้องอยากเล่นอ่ะคือแบบมีไหมมีในใจปะ
กัน มีในใจไหม
อืม
มีไหมโฟร์
มี อยากเล่นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแฝด
อ่า
เฮ้ยเป็นแฝดซีรีส์แฝดแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไรสองคนเนี่ย character เนี่ยจะต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เล่นเองคนเดียวเลย
ใช่แล้วก็เล่นกับคุณไง
ฮะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณจะงงว่าเออเฮ้ยคนนี้หรือเปล่าหรือว่าคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อแต่ผมเนี่ยคุณเนี่ยไม่มีแฝดผมมีแฝดนะ
ขวัญเรื่องที่ แฝดอะไร
ภูวินนะผมมีแฝดนะ
อ๋อเออใช่ว่ะ
คุณนี่หาคนมาสู้ผมได้ยัง
ไม่มีสิ
แต่คุณน่ะหน้าเหมือนพี่เลิฟอยู่
น่าเออนะหรือว่าเล่นเป็นแฝดพี่เลิฟ
แฝดแฝดแฝดแบบแฝดชายแฝดหญิง
แฝดชายแฝดหญิงเราเริ่มที่จะไปไกลเหมือนกันละ กลับมาก่อนดีกว่า
<laughs>
อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเสนอเรื่องใหม่
ใช่ครับ
เสนอเรื่องใหม่เจมีไนน์กับภูวินเล่นเป็นแฝดกัน
อ่ะแล้วโฟร์ทล่ะ
คู่แฝด
เล่นคนเดียว
แบดบอย
คู่แฝด bad boy
เอ อได้ละ
คนหนึ่งแบบคนหนึ่งคนหนึ่งเรียบคนหนึ่งเต็มคนหนึ่ง
คนหนึ่งติ๋มคนหนึ่งแบด
bad โอเคเพื่อน
โอเคเราพูดเรื่องอะไรกันอยู่ตอนนี้
อ่ะฝากงานค่ะฝากงาน Lazada แล้วก็ฝากเราทั้งสองคนค่ะ
ครับงานนี้มีชื่อว่า Lazada Award เอ้ย LazBeauty
ลาสบิวตี้
Award 2023 นะครับ
ครับผม
ครับจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้แล้วครับ ทุกคนรอดูไลฟ์กันได้เลยครับไลฟ์จะเกิดขึ้นในLazLive นะครับในแอป Lazada ตอน1ทุ่มครับ ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะครับ
ครับ
จะมีโชว์จากพี่ๆศิลปินและพวกเราทั้งสองคน ให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างมากมาย แล้วก็จะมีการ recommend ของจาก LazBeauty ให้ทุกคนลองเอาไปใช้กันได้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเราสองคนนะครับที่จะถึงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ครับอ๋อใช่ใช่เรามีโค้ดด้วยเรามีโค้ด
อ๋อเรามีโค้ดส่วนลดอ๋อฝากโค้ดส่วนลด
ส่วนลดด้วย
ของคุณก่อนก็ได้
ของผมเหรอ ของผมคือ Gemini 100 L B A
TA
T A
โอเค
ใช่ L B T A ครับ
ครับของผมเป็นโฟร์100นะครับ LBTA เหมือนกันครับ
Yes
พี่ขอถามนิดนึงสิวันก่อนพี่เตเขาบอกว่าเพลงรักเป็นเพลงชาติของ GMM
ใช
เพลงรักเป็นเพล่งชาติของจริง
รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ เหรอ
พี่เตบอกเลยพี่เตบอก
<laughs> จริงเหรอ
ชอบมาร้อง
เพลงรักเป็นเพลงชาติแล้วเหรอ
เป็นเพลงชาติของ GMM เลยตอนนี้
โอ้ เออขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณที่เอาไปเป็นเพลงชาติกันนะครับ
พี่เต
เฮ้ยพี่เตเหรอ พี่เตพูดเหรอ แต่สำหรับผมนี่เพลงชาติผมมอบให้ คู่กันกับรักแรกนะ
อ่า
เออผมชอบสองเพลงนี้มากใช่
โค้ดละโค้ดนะ
ครับก็ดีใจครับดีใจที่เพลงซีรีส์เราได้มีคนร้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
พอไปที่ไหนไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็ร้องได้ตามเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่ปลื้มปิ่มมากนะทุกคนตอนร้องตามอ่ะขอบคุณมากครับ
ใช่แต่ว่าก็ยังมีเพลงอีกหลายๆหลายๆหลายๆเพลงในซีรีส์ครับก็ไปฟังกันได้นะครับ
นี่
ฮะ
เช่นเพลงอะไรบ้าง
เต้นเต้นอะไรครับอ๋อเช่น
พูดได้ไหมมีไหม
อ๋อพูดได้ไหมนะครับเป็นเพลงของผมเองครับแล้วก็เพลง
เออ เล่ รักษามีไหม
รักษาก็มี
เงาไหม
ง้อก็มีโอ้โหมีมากมายหลายหลากเลย
เอออีกนิดไหมมี
อีกนิดก็เยอะเหมือนกันครับ
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะลูกอ่ะ insert เลยนะคะ
โอ้ย ยังสนุกอยู่เลยอยากคุยต่อ